สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิงคุณประโยชน์เพื่อคุณ ในช่วงของการกักตัวนะครับหลายๆคนลุกขึ้นมาทำอาหารแล้วก็พบว่าตัวเองเนี่ยตกใจกับของที่อยู่ในตู้กับข้าวของตัวเองนะครับเมื่อเจอคำว่าหมดอายุควรบริโภคก่อนนะฮะซึ่งหลายๆสินค้าผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในตู้ของเราเนี่ยครับมันเลยวันเหล่านั้นมานานมากแล้วนะครับทานได้ทานไม่ได้อย่างไรวันนี้ค้นหาคำตอบกันครับอาจารย์ครับ หมดอายุก็คือหมดอายุจริงๆกับควรบริโภคก่อนสองคำนี้มันฟังแล้วมันก็ดูแตกต่างกันแล้วครับ
ค่ะ แตกต่างค่ะเพราะว่าคำว่าควรบริโภคฟังดูไม่ซีเรียสเท่ากับหมดอายุนะคะหมดอายุเนี่ยจะพูดถึงความปลอดภัย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็
อืม
ลักษณะของอาหารก็จะเฉพาะกลุ่ม เช่นยกตัวอย่างถ้าเป็นสำหรับเด็กจะใช้หมดอายุนมเด็ก จะไม่มีการคอมโพรไมซ์ว่าควรบริโภค
อ๋อ
เพราะเราจะไม่อยากเสี่ยงกับกลุ่มเปราะบาง หมดอายุคือหมดอายุนะคะ ก็คือไม่ปลอดภัยในการจะบริโภคนะคะ แต่คำว่าควรบริโภคก่อนหรือว่า best before แปลว่าถ้าคุณกินในระยะเวลาที่อยู่ก่อนวันที่ที่อยู่บนแพคเกจจิ้งนะคะ
คุณจะได้รสได้สภาพ
คุณจะได้ค่ะตามที่เคลมไว้
ครับ
แต่หลังจากนั้นแล้วก็คือคุณลักษณะอาจจะเปลี่ยน เช่นสีเปลี่ยน texture soft ขึ้น ยกตัวอย่างเช่น พีชนะคะ อยู่ในขวดแก้ว
ครับ
best before เขาจะเขียน BB ข้างหน้านะคะแล้วก็บางแห่งจะใส่วันผลิตด้วยก็คือ
ครับ
manufacture date นะคะคือวันผลิต
ครับ
แล้วก็อาจจะเผื่อ
ครับผม
6 เดือน ปีหนึ่งแล้วแต่ผู้ผลิตนะคะ ทีนี้หลังจากวัน best before แล้วเนี่ย
ครับ
ถามว่าพีชในขวดกินได้ไหม กินได้แต่สีคุณไปซื้อเขาลดครึ่งราคา มันอาจจะออกสีคล้ำๆนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแล้ว texture ก็จะ
อ่า
soft ขึ้นจะไม่กรอบ
ครับ
ยกตัวอย่างที่เจอบ่อยๆ ก็คืออาหารกระป๋อง เช่น ถ้าเราไปซื้อสับปะรดกระป๋อง
ครับ
ถ้าเพิ่งผลิตออกมาจากโรงงานเลยสับปะรดเนี่ยจะเหลืองกรอบ
ครับ
แต่ถ้าพ้นไปสัก ส่วนใหญ่อาหารกระป๋องจะประมาณ 2 ปี
ครับผม
สมมุติ 2 ปีปั๊บ ยังไม่หมดนะคะ สับปะรดมันก็เริ่มจะคล้ำละ แล้วก็นุ่ม
อื
อันนี้ค่ะก็คือถามว่าทานได้ไหมทานได้
ม
เพียงแต่ คุณภาพลดลง
วันหมดอายุเป็นเรื่องของ safety best before เป็นเรื่องของคุณภาพนะครับทีนี้เวลาที่หมดอายุณวันนั้นเลยจริงๆเนี่ยครับถ้าเผลอทานเข้าไปเนี่ยครับอาจารย์อันตรายไหมครับ
คุณภาพค่ะ ก็แล้วแต่ชนิดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะไม่อันตราย บางชนิดเขียนว่าวันหมดอายุ อย่างเช่นเราไปซื้อนม
ครับ
นะคะ ก็นมพาสเจอไรส์จริงหรือ UHT ก็แล้วแต่สมมติเขาเขียนว่าวันหมดอายุนะคะ ส่วนใหญ่จะเขียนวันหมดอายุ ถ้ามันยังไม่เปรี้ยวยังไม่ขม นะคะ ก็แปลว่ามันยังปลอดภัยอยู่
อืม
โดยทั่วไปนะคะ เท่าที่ทราบจากผู้ประกอบการนะคะเขาจะต้องมีการศึกษา
ครับ
shelf life ของ Product เขา
ครับ
ทีนี้เขาก็ จะ ศึกษา maximum shelf life เพื่อให้ดูว่า Product เขาก็จะดูว่าระหว่างเก็บไปจนปี เขาก็จะเก็บเป็นระยะ 6 เดือน ปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ คุณภาพลดลงไหม maximum อาจจะ 2 ปี แต่บางทีอย.ก็กำหนดว่าไม่ได้ใส่ 2 ปีดูนานไปนะคะ
อ่าครับ
เขาก็อาจจะลดลง อันนี้เท่าที่เคยทราบจากผู้ประกอบการนะคะ เขาก็อาจจะบอกว่า ผลิตเขาให้ใส่แค่ปีครึ่ง นะคะแต่ทีนี้ถ้าเราดูแล้วเนี่ย
อืม
ลักษณะมันไม่เปลี่ยน เช่น ถ้าเป็นน้ำมันไม่เหม็นหืน ถ้าเหม็นหืนเมื่อไหร่มันก็ไม่เหมาะ เราก็ไม่อยากกินอยู่แล้วค่ะเช่นหรือผลิตภัณฑ์อื่นที่มีไขมัน
ครับ
คุณภาพลดลง เช่นแครกเกอร์หรือถั่วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถั่วเนี่ยถ้ามันเหม็นหืนเนี่ยมันก็คงไม่อร่อย เราคงไม่กินต่อไปแล้วอะไรเงี้ย
ครับผม
หรือแครกเกอร์มีกลิ่นหืนแล้วเนี่ยมัน ไม่น่ากินแล้วเราก็คงทิ้งอะไรเงี้ยค่ะประมาณนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
อืม ครับ
บางทีขึ้นกับ การเก็บของผู้จำหน่าย การขนส่ง แล้วก็มาถึงที่บ้านของเราเก็บการเก็บของเราด้วยนะคะ ปกติเขาก็จะแนะนำถ้าเราอ่าน packaging นะคะ
ครับผม
ก็คือเก็บในที่แห้งไม่ให้ถูกแดดนะคะบ่อยครั้งที่เราไปซื้อผลิตภัณฑ์
ครับ
ไม่ว่าจะยังไม่ถึงวันควรบริโภคหรือวันหมดอายุ แต่มันกินไม่ได้ก็มี
เพราะว่าขนส่ง
นะคะ สภาพการเก็บของเราด้วยค่ะ
อาครับ อาเพราะฉะนั้นก็คือว่าส่วนหนึ่งเราก็ต้องใช้วิจารณญาณถ้าเผื่อพลสรุปง่ายๆก็คือว่าสินค้าหลายๆตัวที่เขาเขียนวันหมดอายุเนี่ยส่วนมากก็จะมีการเผื่อไว้ด้วยเพราะเขาก็ไม่มั่นใจว่าปลายทางซื้อไปแล้วเก็บยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสมมุติเราเก็บดีอาจจะทำให้ในวันหมดอายุเนี่ย ยังทานได้อีกวันสองวันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ
อาครับ
ปกติก็จะโทรไปถามเพราะในบนแพคเกจจิ้งจะมีชื่อบริษัทที่อยู่นะคะ
ครับ อาก็โทรไปลูกค้าสัมพันธ์
ค่ะอาจจะมีเบอร์ผู้ค้าสำคัญ
ครับ
อาจจะโทรไปถามก็ได้ว่าเราไม่มั่นใจนะคะเนี่ย มันเกินแล้วเนี่ย1 เดือนควรกินไหมเนี่ยเขาก็อาจจะมีคำตอบให้
อาครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิงคุณประโยชน์เพื่อคุณ ทีนี้พอมาควรบริโภคเนี่ยครับอาจารย์พลถามนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการที่ว่าสินค้าที่เขียนว่า ควรบริโภคก่อนถ้าเลยวันที่กำหนดไว้ว่าควรบริโภคก่อนยังวางบนเชลฟ์ได้ไหมครับ
ตามกฎหมาย
ครับ
รู้ไม่ได้อย.ไม่ได้ ไม่ว่าจะวันควรบริโภคหรือวันหมดอายุ
ต้องเก็บแล้ว
ต้องเก็บละลงจากเชลฟ์ค่ะ
เพราะฉะนั้นส่วนมากเวลาที่เขามาลดราคาเยอะๆเขาจะลดตอนใกล้วัน
เข้า ใกล้ๆค่ะ
ใกล้ๆวันนั้น่
แต
ครับ
มันมีบางร้านที่ เอาแพคเกจจิ้งออก แล้วก็ มาวางก็มี
อ๋ออันนั้นก็ต้องระวังกันไป
ก็ต้องระวังค่ะ
ครับ
ก็ถ้าเผื่อเราก็อาจจะต้องเสี่ยงซื้อไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ครับ
ก็เคยเห็นเหมือนกันว่าเอากล่องออก แล้วก็มีเฉพาะถุงข้างในแล้วก็วางขาย
อ๋ออันนั้นก็ไม่ดีครับ
แต่ถ้าตามกฎหมายนะคะ อย่างอย.เขาจะมีไปตรวจสสจ.ตามต่างจังหวัดเขาจะไปตรวจตามร้านค้า
ครับ
หรือถ้าเราเจอนะคะ เราก็สามารถจะโทรไปแจ้งอย.หรือแจ้งสาธารณสุขจังหวัดได้ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดว่า
อืม
มีสินค้าหมดอายุวางขายที่เชลฟ์นะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับอาจารย์ครับทีนี้ควรบริโภคก่อนยังทานได้สภาพอาจจะไม่100%
ค่ะ
ทีนี้ทานได้นานแค่ไหนอะครับอันนี้เป็นเรื่องของวิจารณญาณหรือยังครับ
เรื่องของคุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่เรารับได้นะคะ อย่างยกตัวอย่างเรื่องพีชไฟ
อืม
ถ้าสมมติว่ามันนิ่มจนแบบว่าโอ๊ยมันไม่อร่อยแล้วอย่างเงี้ยเราก็ทิ้งนะคะ
ครับ อืมโอเคครับ
แต่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าถ้าเรามีของอยู่ในบ้านเราควรจะหมั่น เช็ค inventory อะค่ะ
ครับ
ว่า
ซื้อมาก่อนกินก่อน
กินก่อน first in first out หรือว่าก่อนจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะหรือจะไปตลาดควรจะตรวจดูว่าในบ้านเรามีของอะไรโดยเฉพาะตอนนี้เป็นช่วงกักตัวนะคะ
ครับ ครับ ครับ
หลายคนอาจจะมีของอยู่ในบ้านแล้วนะคะ แล้วก็กักตัวอยู่บ้าน
ซื้อเพิ่ม
ลองใช่บางทียังไม่ได้ตรวจดูเลยว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
อยากจะแนะนำว่าควรจะคิดนะคะว่าของที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยจะเอามาทำอะไรกินไว้ก่อน ถ้าคนทำกับข้าวเป็นนะคะ
ครับ
เราจะรู้ว่ามีอะไรอยู่ในบ้านเราจะจับมันมาทำเป็นเมนูใหม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งท้าทายอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ในขณะที่กักตัวค่ะ
ครับ ครับผมในเรื่องของ ขยะอาหารเนี่ยครับมันมาจากเรื่องราวของของพวกนี้ด้วยไหมครับอาจารย์ที่ว่าถ้าเผื่อซูเปอร์มาร์เก็ตในแง่ของของหมดอายุแล้วเขาก็ต้องทิ้ง
เขาก็สมัยหนึ่งเขาทิ้ง แต่ตอนหลังๆเขาก็มี
ครับ
คือก่อนที่มันจะหมดอายุอะนะคะ เพราะเขาก็คงไม่อยากเสี่ยงว่าเอาไปบริจาคแล้วเป็นอันตรายกับคนเป็นปัญหาทีหลังอะค่ะ
เกิดปัญหา ครับ
แต่เขาก็ส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ เขาก็จะเอาออกมาลดราคานะคะถามว่าเราเป็นผู้บริโภคเราจะซื้อไหม
อืม
อันนี้ต้องดูจากลักษณะของอาหารนะคะว่า
ครับ
อาหารชนิดนี้ถ้ามันใกล้หมดอายุแล้วมันยังไม่คุณภาพมันไม่น่าจะเปลี่ยนมาก ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าเป็นพวกเครื่องปรุง เท่าที่เห็นซูเปอร์นะคะ ที่เอามาวางขายแล้วเราจะซื้ออะไรที่มีไขมันเยอะๆ ควรจะเลี่ยง เพราะว่ามันจะเหม็นหืนง่ายนะคะ
อืมครับ
อะไรที่แห้งๆนะคะ อาจจะซื้อได้ เพราะว่าถ้าลด 50% แล้วของนั้นคือไม่อย่างที่ยกตัวอย่างอยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็องค์ประกอบไม่มีไขมันเยอะ
อยู่ในสภาพที่ดี ครับ
ยกตัวอย่างใกล้ตัวเลยอย่างข้าว
ครับ ครับ
ถ้าเป็นข้าวสารขาวกับข้าวกล้อง
ครับ
ข้าวกล้องจะเหม็นหืนเร็วกว่า เพราะว่ายังมีจมูกข้าวยังมีไขมันเยอะกว่า
อ
ควรจะเก็บในืตู้เย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ม
มันก็จะเหม็นหืน แต่ข้าวสารเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราเก็บมันจะเก็บได้นานกว่าข้าวขาวนะคะ อันนี้ค่ะก็ให้เห็นชัดๆว่าอะไรที่มีองค์ประกอบของไขมันเราดูเสร็จอย่าเสี่ยงดีกว่า
เรียกว่าวันนี้คนที่ฟังหรือรับชมพอดแคสต์ของเรานะครับอาจารย์ก็เรียกว่าการใช้วิจารณญาณเพิ่มมากขึ้นอาจจะทำให้ขยะน้อยลงก็ได้นะครับแต่จุดเริ่มต้นผลว่าอยู่ที่ตอนเราช็อปด้วยนะครับช็อปให้พอกับการบริโภคของเราอย่าสะสมอาหารในบ้านให้กลายเป็นขยะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเอาละครับก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีนะครับซื้อกินซื้อใช้แต่พอจำเป็นครับ สนับสนุนโดยน้ำมันรำข้าวคิงคุณประโยชน์เพื่อคุณ